สวัสดีครับ มาดูพิณของทาง Art Shop Guitar นะครับ พิณตัวนี้เป็นพิณไฟฟ้า รุ่น Standard สอง Pickup นะครับ Semi Hollow นะครับ Semi Hollow ก็คือจะเจาะ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ป่าหน้า เดี๋ยวมาดูสเปคนะครับ เดี๋ยวผมจะรีวิว คร่าวๆนะครับ จะรีวิวรายละเอียดสเปค แล้วก็ฟังเสียงกันดูคร่าวๆนะครับ body ตัวนี้จะเป็นไม้ poplar นะครับ ไม้ poplar แล้วก็ป่าหน้าด้วย Maple นะครับ ป่าหน้า maple semi-hollow คอเป็น Maple เคลือบด้านนะครับ เคลือบซาติน คอ maple fingerboard เป็นไม้ไม้มะค่าแต้ไม้แต้นะครับ อ่า fret เป็น fret jumbo นะครับ สิบห้า fret jumbo ปกติ ลูกบิดจะเป็นลูกบิด Wilkinson นะครับ Wilkinson จะมีโลโก้ W อยู่ข้างหลังนะครับ อ ของ Wilkinson นี้จะเป็นงานของเกาหลีนะครับ ความละเอียดเฟืองก็จะอยู่ที่หนึ่งต่อสิบเก้านะครับ เป็น ถือว่าละเอียดนะครับ แล้วก็ nut นะครับ nut ตัวนี้จะเป็นกระดูกนะครับ nut กระดูก ส่วน Pickup นะครับ Pickup จะเป็นของ Wilkinson นะครับ Wilkinson รุ่น M Series จะเป็นเกรด แม่เหล็ก Alnico ห้า นะครับ Wilkinson จะมีเกรดแบบ เป็นเซรามิกกับ Alnico นะครับ ผมจะใส่ตัวนี้เป็นเกรด Alnico แม่เหล็ก Alnico ห้า คือจะให้เสียงที่คมใสนะครับ หนึ่ง volume หนึ่งโทนนะครับ สวิตช์ตัดคอยแล้วก็ selector สามทางนะครับ มีอะไรอีก หัวหน้า ครับ สเปคก็ประมาณนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันดูคร่าวๆนะครับ เริ่มจาก Pickup ตัว Neck นะครับ single coil ทีนี้เป็น single coil ผสมกับ humbucking นะครับ ต่อไปเป็น humbucking นะครับ ทีนี้ ตัดคอยของ humbucking นะครับ เวลาตัดคอยเสียงก็จะบางลงนะครับ ตัดคอยแล้วก็ผสมกับ single coil ตัว neck นะครับ โทนเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียง distortion กันดูบ้างนะครับ อย่างนี้จะเป็นแตกหน้าตู้นะครับ ครับเสียงก็จะประมาณนี้นะครับ ราคาตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน พร้อมส่งนะครับ รวมส่ง ก็ถ้าเกิดว่าสนใจก็ติดต่อมาทางเพจ Art Shop Guitar ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ